สวัสดีครับทุกคนก็คลิปที่แล้วเนาะผมแนะนำเป็น comp reroll ไปแล้วนะครับก็ในคลิปเนี้ยผมจะเอา comp ที่แบบเป็น Fast 8มาแนะนำกันนะครับว่าเป็น comp อะไรบ้างที่แบบจะเอาไปไต่ rank ใน Golden Spatula ได้นะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ถ้าคิดจะเติมเกมแล้วก็ต้องร้านนี้เลยครับ YADA Game Center ครับครบจบทุกการเติมเกมไม่ว่าจะเป็นเกม AFK Journey ที่คุณสามารถเติมได้ทุกแพ็คหรือว่าจะเติมเพื่อเปิดหากาชาจีบิสวยๆใน TFT ก็ได้เช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้ก็มีเกมอื่นให้เลือกเติมอีกมากมาย ลองทักไปสอบถามที่เพจ YADA Game Center หรือไลน์แอด YADA Game Center ได้เลย รับรองว่าถูกกว่าเติมเองปลอดภัย 100% แน่นอน ถ้ามีโอกาสได้ใช้บริการก็ฝากบอกว่ามาจากช่อง Mystery ด้วยนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ comp แรกนะครับ ก็จะเป็น7 Rebel นะครับ7 Rebel เนี่ยมันอยู่ตั้งแต่ patch ที่แล้วละนะครับ แต่ว่าใน patch เนี้ยมันเก่งกว่าเดิมนะครับ เพราะมันมีตัว 6 บาทเพิ่มเข้ามาอย่างวิกเตอร์นะครับวิกเตอร์เนี่ยเรียกว่าเป็นตัวที่ทำให้ comp นี้เก่งขึ้นแบบมาก ๆ เลยนะครับ เพราะต้องบอกว่า ด้วยตัว trait ของ7 Rebel เนี่ยมันเป็น trait ที่ stun อีกฝั่งได้เนาะมัน stun ทั้งบอร์ด ถูกไหมครับ แต่ว่า ปกติแล้วเนี่ย7 Rebel แบบ patch ที่แล้วเนี่ยเราก็ stun ได้แค่ทีเดียวนะครับแบบแต่ว่าใน patch เนี้ยมันมีวิกเตอร์เพราะงั้นใน patch เนี้ยภาพมันจะเป็นประมาณว่า7 Rebel stun ปุ๊บวิกเตอร์มา stun ต่อ มันคือ stun 4วิอะซึ่งเยอะมากๆครับนานมากๆ stun ทั้งบอร์ดอีกฝั่ง4วิเลยนะครับ แล้วมันทำให้ตัวโซอี้เนี่ยทำ damage ตัวจิงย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 ิงทำ damage อะไรเงี้ยได้แบบ ได้เรื่อยๆเลยอะคือเราแทบจะเป็นฝั่งที่ทำ damage อยู่ฝั่งเดียวเลยนะครับ4วิอะค่อนข้างนานเลยนะครับ ก็วิธีการเล่นก็เหมือนเดิมนะครับ เป็น comp Fast 8เนาะก็พยายามเก็บเงินดีๆ พีมี econ เยอะๆนะครับ แล้วก็มา up level เนาะ up level แล้วก็มา roll หาตัวละครหาโซอี้หาอีลาวอีนะครับ เสร็จแล้วก็พยายามเก็บตังค์ต่อให้ขึ้น 9 ให้ได้นะครับ ต้องบอกว่า comp เนี้ยจำเป็นที่คุณจะต้องขึ้นเลเวล 9 ระดับหนึ่งเลย เพราะว่าจิงสำคัญมากๆ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเล่นคนเล่น comp นี้แล้วจะ bot four เนี่ยก็คือหาจิงไม่เจอ เพราะงั้นพยายามเก็บเงินเยอะๆ หา econ augment ดีๆนะครับ แล้วก็ roll ตัวละครแบบ คือต้องบอกว่า comp Fast 8อ่ะ มันจะไม่ใช่ comp ที่แบบว่า แบบคุณต้องมานั่ง roll เวล8แบบ roll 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 ทุกบอร์ดแบบ4ดา4บาททั้งบอร์ดต้องแบบต้อง2ดาวหมด มันจะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ บางเกมเนี่ย เช่นแบบบางเกมเนี่ยคุณเจออีลาวอี2ดาวและแต่โซอี้ยัง1ดาวอยู่ คุณสามารถรอดูก่อนได้ว่าคุณแพ้ไหม คุณแพ้เยอะไหม คุณแพ้คนนั้นไหม คุณแพ้คนนี้ไหม ถ้าคุณแพ้รัวๆเนี่ยแบบโหแบบพออีลาวอี2ดาวมาแล้วโซอี้แค่1ดาวเนี่ยคุณแพ้ยาวๆเลย แพ้มา2คน3คนติดต่อกันแล้วเนี่ย แบบเลือดจะไม่พอเล่นแล้ว อันนั้นต้อง roll นะครับ ถ้าแบบคุณแพ้มาสัก2คนติดต่อกันหลังจากที่คุณ roll ไปแล้วอ่ะ คุณค่อย roll ต่อนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า คุณแบบ roll มาละ อีเราอี2ดาวมาละโซอี้1ดาวแต่แบบเอ้ยไม่แพ้ใครเลยว่ะ เอ้ยบอร์ดนี้ชนะรัวๆเลยแบบ win streak ต่อได้รัวๆเลย คุณเก็บตังค์ต่อได้นะครับคุณไม่จำเป็นที่ต้องเสียเงินมา roll ต่อเพราะ คุณสามารถ up level แล้วไปหาจิงแล้วบอร์ดคุณจะเก่งกว่าเดิมได้นะครับอันนี้สำคัญมากๆนะแล้วก็หลายคนที่มาเล่นใหม่อาจจะไม่รู้นะครับหลายคนแบบว่าบอร์ด fast 8ก็เลเวล8แล้วก็หา4บาท2ดาวให้หมดอะไรแบบนั้นซึ่งมันไม่ใช่กับบอร์ดนี้และบางบอร์ดนะครับบางบอร์ดก็ทำแบบนั้นได้นะครับบางบอร์ดก็แบบว่าขึ้น8ปุ๊บแล้วก็ roll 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 ให้หมดหา4บาท2ดาวให้ครบทุกตัวได้แต่ว่าบางบอร์ดทำไม่ได้และในบางเกมบางสถานการณ์ทำไม่ได้นะครับก็ต้องบอกว่าดูตามสถานการณ์ไปแล้วกันเนาะบางสถานการณ์ก็แบบต้องการบางสถานการณ์ก็สามารถขึ้นเลเวลได้ประมาณนั้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญกับ comp นี้มากๆก็คือ Emblem นะครับ Emblem Level สำคัญมากเพราะว่ามันจะทำให้คุณเนี่ย สามารถ cap บอร์ดหน้าตาแบบนี้ได้เนาะ ก็ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีEmblem Level ตรงนี้คุณก็ต้องเอา Echo ออกหรือว่าต้องเอามอกเอาเลอบองออกนะครับเพื่อไปใส่ตัวเลเวลเพิ่มอีกหนึ่งตัว ซึ่งมันจะเป็นตัวอ่อนละเลเวลอีกหนึ่งตัวเนี่ยจะเป็นตัวอ่อนแล้วก็คือคุณต้องไปใส่ S Real ไปใส่เวกอะไรพวกนั้นนะครับเพราะงั้น comp นี้จะ cap ได้มากขึ้นก็คือตอนที่คุณมี Emblem แล้วก็ตอนที่คุณมีจิงนะครับแล้วก็ตอนนี้จะเป็นตอนที่คุณมีวิกเตอร์ด้วยวิกเตอร์นี่คือ cap สุดเลยบอร์ดเนี้ยมัน stun 4มัน cap สุดมากๆแล้วมันทำให้คุณแบบชนะบอร์ดอื่นได้ง่ายขึ้นเยอะเยอะแบบเยอะมากๆนะครับก็พยายามเก็บเงินดีๆส่วน Anomaly ที่สำคัญเนี่ยก็จะเป็นโซอี้นะครับก็พยายามหาพวก Anomaly ที่มันช่วยคุณเรื่องของ damage ช่วยคุณเรื่องของ mana ละกันนะครับแต่ว่าใน comp Fast 8เนี่ยใน patch ปัจจุบันเนี่ยผมแนะนำว่าไม่ต้องไปโฟกัสกับ Anomaly เยอะนะครับบางทีถ้าแบบเป็น Anomaly Tank มาหยิบเลยก็ได้เราจะไม่อยากเสียเงินในการ roll หา Anomaly เยอะเพราะเราต้องใช้เงินในการ up level ซึ่งขึ้นเลเวล9ใช้เงินเยอะมากแถมมีตัว6บาทที่ต้องเอาเงินมาซื้ออีกเพราะงั้นมันจะ มี choice ในการใช้เงินให้เราเพิ่มขึ้นมาอีกจาก patch เก่านะครับ ก็พยายามเก็บเงินดีๆแล้วก็ อย่าใช้เงินกับ Anomaly เยอะนะครับประมาณนี้ ต่อมานะครับก็จะเป็น comp Black Rose Dominator มันจะไม่ใช่ Black Rose แบบเก่าแล้วนะครับแบบเก่าเนี่ยเราจะเล่นเป็น Heimerdinger Black Rose นะแต่ว่าใน patch เนี้ย ต้องบอกว่า Dominator อะไรมันแรงขึ้นนะครับแบบตัวซิลโก้เนี่ยแรงมากนะผมลองเล่นดูแล้วแบบมันจิ้ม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 แป๊บเดียวแบบข้างหลังตายหมดเลยก็มี นะครับ เพราะงั้นเราจะเปลี่ยนมาเล่นบอร์ดนี้แทนนะครับก็บอร์ดนี้ จะเล่นได้ง่ายมากขึ้นแบบเยอะมากๆถ้าเรามี Emblem Dominator อันนี้สำคัญนะครับ เราอาจจะตัดสินใจเล่น comp นี้ได้จากการที่เรามี Emblem นี้เลยก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าไม่มีก็อาจจะต้องดูที่ไอเทมอีกทีหนึ่งดูที่ไอเทมดูที่ตัวละคร ดูที่สถานการณ์ของเราอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วถ้ามี Emblem คือ comp mid ทันทีนะครับมันเก่งมาก ก็ไอเทมของซิลโก้ก็จะเหมือนเดิมนะครับ เป็นโชจิน เป็นนาชอ แล้วก็เป็น JG อันนี้นะครับ ส่วนไอเทมมุนโดเนี่ยก็พยายามจะเน้นเป็นไอเทมที่แบบ มีแบบกันแบบให้ตัวมันอึดขึ้นชิ้นหนึ่งมีเจาะเวทชิ้นหนึ่งแล้วก็มี Sunfire ชิ้นหนึ่งต้องบอกว่าในเซตนี้ Sunfire เป็นไอเทมที่ค่อนข้างกลับมาเก่งนะครับเผื่อคนไม่ทันเนี่ยในเซตเก่าๆเนี่ยบางเซตเก่าๆ Sunfire เนี่ยเป็นไอเทมที่ไม่ค่อยเก่งนะครับคือมันต้องบอกว่ามันแล้วแต่ตัวละครแท้งในแต่ละเซต อย่างแท้งเซตเนี้ยอึดเพราะงั้น Sunfire จะเก่งเพราะมันทำให้แท้งอึดน้อยลง ตัด heal tank ได้อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่สำคัญที่จะมาเป็น Second Carry ใน comp เนี้ยก็คือ Mordekaiser นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่า comp นี้ก็จะคล้ายๆกับเลเบลเมื่อกี้เลยตรงที่ว่า คุณไม่สามารถจบ comp ที่เลเวล8ได้ สุดท้ายแล้วคุณต้องขึ้นเลเวล9อยู่ดี เพราะว่า comp ต้องมีตัว 5 บาท นะครับ เพราะงั้นก็วิธีการเล่นก็จะคล้ายๆกับ comp เลเวลเมื่อกี้เลยก็คือ เก็บตังค์เน้น econ แน่นๆ แล้วก็ขึ้นเลเวล8 roll หาเท่าที่จำเป็น มีตัวละครแล้วก็รอดูต่อก่อนว่าเฮ้ยตัวละครเท่านี้ชนะได้หรือยัง หรือว่ายังแพ้อยู่ ถ้าแพ้อยู่ก็ roll ถ้าชนะเก็บตังค์ต่อประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับวิกเตอร์อีกแล้ววิกเตอร์เป็น 6 บาทที่เก่งมากๆใน patch นี้นะครับ เป็นตัวที่ผมแนะนำเลยว่าถ้าเกิดได้มายังไงก็ใส่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ วิกเตอร์เป็นตัวละครที่ใส่ได้กับทุกบอร์ด ไม่ว่าจะบอร์ดไหนก็ตามสามารถเอาวิกเตอร์ไปใส่ได้หมดเลย ถ้าคุณแบบขาดตัวนึงไม่รู้จะใส่ตัวอะไรดีอ่ะที่มันว่างอ่ะได้แบบ คุณได้ฟอนต์มาอย่างเงี้ยที่แบบที่มันทำให้คุณลงตัวละครได้มากขึ้นอย่างเงี้ยใส่ตัวอะไรดีวะมีวิกเตอร์ขึ้นมาสามารถใส่ได้เลยนะครับ โดยที่ตัวละครอย่างวิกเตอร์เนี่ย ไม่ต้องมีไอเทมก็เก่ง แต่ถ้ามีจะยิ่งเก่งนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าไอเทมของวิกเตอร์ใส่ได้หมดเลย คุณจะใส่ไอเทมอะไรก็ได้วิกเตอร์เป็นตัวใส่ของเหลืออย่างแท้จริง คุณจะใส่ตีไว จะใส่ AD จะใส่ mana จะใส่อะไรก็ตาม วิกเตอร์ใส่ได้หมด เพราะว่าวิกเตอร์จะแปลงค่าทุกอย่าง มาเป็นค่า AP นะครับ เพราะงั้นคุณใส่อะไรก็ได้วิกเตอร์แรงอยู่ดีนะครับ ก็ใส่ของเหลือนะครับเน้นใส่ของเหลือไปอะไรก็ได้ใส่ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ comp นี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเล่นแค่3 Black Rose เท่านั้นเองนะครับ จะไม่ได้เล่นแบบเป็น5 Black Rose อะไรแล้วนะครับ ต้องบอกว่าไซออนมันอึดน้อยลงเนาะ เพราะงั้นเราจะไม่ได้มาเน้นหลักที่ไซออนนะครับ แค่ว่าใส่ Black Rose มาให้มันมีตัวแทงเพิ่มประมาณนั้นนะครับ มาต่อกันอีก comp หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น comp ที่ Experiment นะครับ ก็เรียกว่าเป็น comp ที่เอามาเพื่อเล่นตัวใหม่นั่นแหละนะครับ เล่นตัว 6 บาทตัวใหม่อย่าง Warwick นะครับ ก็ comp ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ เป็น comp คล้ายๆกับ Experiment แบบเก่าแหละ แต่ว่าแบบเก่ามันจะเน้นไปที่3 Experiment แล้วก็เป็น Bruiser มากกว่าเนาะ แต่ว่า comp เนี้ยจะแบบลด Bruiser ลงนะครับ จะมีแค่2 Bruiser ละ แต่ว่าเราจะเล่น 5 Experiment แทนนะครับ ถามว่าทำไมเราต้องเล่น 5 Experiment เพราะว่าเรามี Warwick ไง Warwick เราเก่งขึ้น ต้องบอกว่าวอลวิกทำให้บอร์ด Experiment มันเก่งขึ้นนะครับ มัน cap ได้มากขึ้นนั่นเอง ก็เราจะเล่นเป็นบอร์ดนี้แทน ส่วนไอเทมมุนโดเนี่ยก็จะเป็นไอเทมแบบของแท้งแบบแน่นๆเหมือนเดิม เป็นวอร์มอกนะครับ เป็นดีคลอ Dragon Claw นะครับ แล้วก็เป็นนี่นะครับ เป็นกากอยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยทำให้มุนโดเนี่ยอึดมากๆเนาะ ก็พยายามเอามุนโดวางไว้ริมๆนะครับ ริมซ้ายริมขวาริมไหนก็ได้ เพราะว่าเวลามันสู้กันในเกมเนี้ย ตัวละครที่อยู่ริมตรงเนี้ยมันจะเล็งตัวที่อยู่ริมก่อนนะครับเนี่ยมันจะเล็งริมตรงนี้ก่อน เพราะงั้นมุนโดเนี่ยไม่ซ้ายก็ขวาริมไหนสักริมหนึ่งให้มันโดนเล็งก่อนนะครับ เพราะว่าการที่มุนโดโดนเล็งเยอะๆเนี่ยผลของกากอยมันจะทำงานเนาะ กากอยเนี่ยเขาบอกว่าได้รับเกราะ 10 หน่วยและต้านทานเวท 10 หน่วยต่อจำนวนศัตรูที่เล็งผู้สวมใส่เป็นเป้าหมาย เพราะงั้นยิ่งมีตัวเล็งมุนโดเยอะมุนโดยิ่งได้เกราะยิ่งได้ต้านเวทเยอะนะครับ ส่วนของไอเทมก็จะมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงของทวิชเนาะก็ทวิชเนี่ยใน patch นี้ทวิชจะมาใส่ของตีไวแบบมากขึ้นอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็คือ Red Buff นะครับใน patch ที่แล้วเนี่ยทวิชจะใส่แค่กุนซูเนาะก็ patch นี้ใส่ Red Buff เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับเพื่อเอาเรื่องของการตัด heal นะครับตัด heal แล้วก็ damage เพิ่มนะครับ Red Buff เนี่ยได้การตัด heal เนาะตัด heal แล้วก็ได้ตัวคูณความเสียหายเพิ่มแถมได้ความเร็วโจมตีเพิ่มอีก 35% เลยนะครับ ก็ทำให้ตัวมันตีไวขึ้นทำ damage ได้มากขึ้นนั่นเองเนาะส่วนของวอลวิกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย วอลวิกก็ใส่พวกแบบ Bloodthirst พวกไททันอะไรอย่างนี้ได้นะแต่ว่าผมคิดว่าในสถานการณ์เกมตอนนั้นเราคงไม่มีของขนาดนั้นมาให้วอลวิกแล้วนะครับ มันต้องบอกว่าวอลวิกเป็นตัว late game แบบ late มากนะครับกว่าคุณจะเจอเนี่ยมันนานมากๆเพราะงั้นก็พยายามหาไอเทมของเหลือๆอะไรก็ได้แบบดูดเลือดแบบเป็นฮอต แบบจะเป็นฮอต เป็น Bloodthirst เป็น TG อันเนี้ยเป็นอะไรก็ได้นะครับแบบเนี้ยเป็นของเหลือๆนะครับไม่ต้องไปเน้นของหลักมากนะครับของหลักของเราจริงๆมันคือมุนโดกับทวิชนะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ที่สำคัญมากๆใน comp นี้ก็จะเป็น Emblem นะครับ Emblem Experiment ตรงนี้ทำให้เราใส่ตัวละคร 6 บาทได้ 2 ตัวนะครับแต่ว่าในบางครั้งเราอาจจะไม่มีแต่ว่าเราต้องมาเล่น comp นี้จริงๆเนี่ยแบบ Emblem ไม่เจอผมหาไม่ได้ว่ะแต่ว่าโหตัวละคร comp นี้ผมมันมาเยอะมากไอเทมผมก็มาทางนี้อะไรเงี้ย เราก็ต้องไปใส่ Experiment ตัวอื่นแทนนะครับก็อาจจะต้องตัดวิกเตอร์ออกไปนะครับหรือว่าอาจจะตัดเจสออกไปก็ได้นะครับเพื่อเอามาเล่นเป็น 5 Experiment เนาะ ก็จะประมาณนี้ครับส่วนเคสลินเนี่ยก็ใส่มาเพื่อเอา sniper นะครับถามว่าเจสใส่มาทำไมเจสเนี่ยมันใส่มา buff อันนี้ได้นะครับ buff ความเร็วโจมตีให้เพื่อนตรงนี้ได้แล้วก็มาเจสเนี่ยเป็น Form Swapper นะครับต้องบอกว่า Form Swapper ใน Golden Spatula เนี่ยค่อนข้างแรงนะครับแล้วเป็น trait ที่ผมเปิดบ่อยมากๆนะใน Golden นะครับเพราะว่ามันเป็น trait ที่แรงมากผมรู้สึกว่ามันแรงกว่าใน TFT นะครับก็ผมก็จะเล่นค่อนข้างบ่อยแบบเวลาเล่น Elite ผมก็จะใส่เจสไปด้วยประมาณนั้นนะครับ ส่วน Anomaly ใน comp นี้ก็ มี 2 ทางเลือกนะครับ มี2 choice นะครับ ถ้าคุณเจอ Anomaly ที่แบบได้เลือดให้มุนโดก็จะดีมากๆเหมือนกัน มุนโดสามารถเล่น Anomaly ที่เพิ่มเลือดได้นะครับ ขอเพิ่ม max เลือดอะไรเงี้ยนะครับ ส่วน Twitch ถ้าเป็น Twitch เนี่ยก็พยายามหาพวก buff AD แม่ก็ buff ตีไวนะครับ buff AD buff ตีไวประมาณนี้สำหรับ Twitch เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น comp สุดท้ายนะครับ เป็น comp ที่ผมเคยทำคลิปแนะนำไปแล้วแหละนะครับ แต่ว่าใน patch ใหม่มันมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ มีจูนเครื่องเล็กเล็กน้อยประมาณนั้นนะครับ ก็จะเป็น comp Enforcer นะครับ Enforcer เนี่ยจริงๆแล้วในตัว patch เนี่ยมันไม่ได้โดนปรับอะไรเลยนะครับ ในตัวเลขที่แบบเป็น damage เป็นอะไรก็ตามเนี่ย comp นี้ต้องบอกว่าไม่ได้โดนปรับอะไรเลยนะครับ แต่ว่าผมเท่าที่ผมลองเล่นมาผมรู้สึกว่ามันมีแอบปรับ AI เคสลินนิดนึง ผมรู้สึกว่าเคสลินยิงยิงข้างหลังไม่บ่อยเท่าเดิมแล้วกัน เหมือนเขาแบบอาจจะเป็น bug อะไรข้างในแล้วเขาแบบปรับมาแล้วนะครับ แต่ว่าถามว่ายังเก่งอยู่ไหมยังเก่งอยู่นะครับ แต่ว่าพอมันปรับตรงนี้มันส่งผลให้บางครั้งที่เราควรจะชนะ มันทำให้เราอาจจะไม่ชนะ เพราะงั้นบอร์ดนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงตรงที่ว่าเพิ่ม condition เข้ามาคือ Emblem นะครับ Emblem Enforcer จะขึ้นมาเป็นอีกหนึ่ง condition ในการเล่น comp นี้แล้วนะครับ เพราะว่าคุณต้องการเล่น 8 Enforcer ละ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันไม่ยิงข้างหลังบ่อยเท่าเดิม เพราะงั้นถ้าเกิดมันมีโอกาสได้ยิงข้างหลัง เราต้องการให้มันแรงที่สุดไปเลย โดยการที่เราต้องเพิ่ม Enforcer ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็คือเพิ่มมาเป็น 8 Enforcer นั่นเองนะครับ เพื่อเอาตัว amp damage ของมันเพิ่ม เพราะงั้นมันจะแทบจะการันตีว่า ถ้าคุณเป็น 8 Enforcer เนี่ย เคสลินซูมข้างหลังปุ๊บข้างหลังตายเลย อะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนของไอเทมเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ เคสลินเนี่ยเป็นตัวละครที่ใส่ไอเทมได้เยอะมากๆ คุณจะใส่โชจินก็ได้นะครับ จะใส่โชจิน ใส่ IE ใส่ LW ใส่ Death Blade ใส่ GS อะไรก็ตามได้หมดเลยนะครับ แล้วเนื่องจากว่าใน patch เนี้ยต้องบอกว่า โชจินเนี่ยอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดแล้ว เพราะว่าคุณต้องการให้ทีนึงมันแรงๆไปเลยถูกไหมครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าเคสลินใน patch เนี้ยซูมหลังไม่บ่อยแล้ว พอซูมหลังไม่บ่อยเนี่ย คุณต้องการแบบในการซูมหนึ่งครั้งถ้าเกิดมันไปโดนซูมข้างหลังทีนึงเนี่ย ขอแรงๆไปเลย เพราะงั้นก็อาจจะยัดไอเทมเป็น damage ล้วน 3 ชิ้นเลยก็ได้นะครับ เพื่อให้มันแรงที่สุด เพื่อให้เราสามารถจัดการเคลียร์ backline อีกฝั่งได้ไวที่สุดนะครับ ส่วนไอเทม Y เนี่ยก็เหมือนเดิมเนาะเป็น Bloodthirst เป็นไททันแล้วก็เป็น Edge of Night นะครับ เพื่อกันตาย ส่วนของแท้งก็จะเหมือนเดิมนะครับ ของแท้งต้องบอกว่าของแท้งเซตเนี้ยเราจะเห็นอยู่ไม่กี่ชิ้นหรอกก็แบบมี Warmog มี Redemption มี Sunfire มี Gargoyle อะไรประมาณเนี้ยเห็นน้อยนะครับ ของแท้งเซตนี้ก็ประมาณ 3-4 ชิ้นวนๆกันอยู่ประมาณนี้นะครับ โดยที่ของแท้งเนี่ยมันก็ไม่ได้ fix เนาะว่าคุณต้องมาใส่ของแท้ง 3 ชิ้นนี้เป๊ะๆ แต่ว่า Warmog เนี่ยคือดีมากๆ เพราะมันได้อึดนะครับ ส่วน Sunfire ทำให้แท้งอีกฝั่งอึดน้อยลงนะครับ ส่วน Redemption ก็ทำให้ตัวเองอึด แล้วก็ทำให้เพื่อนรอบข้างอึดขึ้นด้วย ส่วน Gargoyle ทำให้ตัวละครแท้งนั้นอึดมากๆนะครับ อึดมากๆแบบถ้ามันโดนลุมอะไรประมาณนั้นเนาะ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนเนาะก็จะเป็นตัวของตัวนี้นะครับ ตัวตรงนี้ ตัวที่มาใส่ Emblem ก่อนหน้านี้เราจะเล่นเป็นตัวนี้เซวิก้านะครับ แต่ว่าใน patch เนี้ยมันเล่นเป็น ตัวแอมเบซ่าแล้ว เพราะว่าแอมเบซ่ามี Emissary ที่ buff ให้ทั้งบอร์ดได้นะครับ ก็มาช่วยเรื่องของตรงนี้เพิ่มขึ้นด้วยเนาะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ลองเอาไปเล่นกันดูแล้วกัน ลองเอา comp ไปไต่ rank กันดูนะครับ ต้องบอกว่า patch ใหม่มันเปลี่ยนแปลงอะไรหลาย ๆ อย่างเยอะมาก แล้วพวกวิธีการเล่นอะไรก็เปลี่ยนไปบางอย่างนะครับ เรื่องของ Anomaly อะไรก็เจอซ้ำได้แล้วนะครับ แถมมีโต้6บาทอีก ค่อนข้างวุ่นวายนะครับ ก็ผมเอามาแนะนำประมาณนี้นะครับสำหรับ comp ที่คุณจะไปไต่ rank ได้อ้ออย่างหนึ่ง คนจะบอกว่าพี่เมลไปไหนต้องบอกว่าเมลใน patch ตอนนี้เรียกว่าเมลแทบไม่เก่งเลยนะครับ มันเป็นตัวแค่แบบบางสถานการณ์คุณแค่เอามาใช้ได้ แต่แบบมันไม่ใช่เป็นตัวหลักของ comp ไม่แทบไม่มี comp ไหนใช้เมลเป็นตัวหลักเลยนะครับ ที่เห็นบ่อยสุดคือวิกเตอร์ประมาณนั้น ส่วนวอลวิกก็ผมเอาแนะนำไปแล้วเป็น comp experiment เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ